บรรยากาศนะครับ วันที่สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ ตอนนี้พี่ดิว แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะออกไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในวันนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมนะครับทุกคน เดี๋ยวเรารอทีมงาน บรรยากาศในโรงแรมนะครับทุกคน และนี่ก็คือลุคช่วยน้ำท่วมวันนี้นะครับ นี่เลย ติดหล่อ แล้วก็อันนี้นะครับล็อบบี้ของโรงแรมคือ so beautiful มากทุกคน สวยมากๆเลยครับ happy เอามาแล้วเหรอพอดี
ทำอะไรคะ
วันนี้นะครับลุคในการไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมนะครับ แล้วก็อยู่กับน้องเบียร์บริการพี่ดิวอีกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็คนสวยคนถือกล้องนะครับ
สวัสดีค่ะ
ลุควันนี้อาจจะติดหล่อนิดนึงนะครับ ทุกคนเพราะว่าดิวอาจจะชอบความแบบติด glam นะครับนี่ครับ เป็นลุคนี้ครับ ในการช่วยเหลือน้ำท่วมในวันนี้ แต่ช่วยแบบสุดใจเลยนะ ก็จะมีแบบปลอกแขนปลอกแขนใส่สองใส่สองอันนะครับ ปลอกแขนแล้วก็เป็นเสื้อ เสื้อนอกเสื้อในเพราะว่าเดี๋ยวมันหนาว แล้วก็กางเกง แล้วก็รองเท้าบูทแบบนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเหยียบงูเหยียบหนามเนาะ บางทีเราไปเหยียบแบบ เหยียบหินเหยียบอะไรอย่างเงี้ยครับ ใต้น้ำเราไม่รู้ว่ามีอะไรนะครับ ก็เข็มขัดจาก TikTok นะครับ สิบสี่สิบเก้าบาทนะเข็มขัด เข็มขัดพี่ดิวสี่สิบเก้าบาทนะเส้นเนี้ย
สวยมาก
สวยไหม อันนี้ใน TikTok จริง ใช่ ขอบคุณครับ แล้วก็มีหมวก นี่กันเวลาแบบเปียกฝนแล้วก็มี การ์ดแล้วก็มีเงิน เงินเอาไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับหนึ่งแสนบาท มีเงิน เอาไปให้แบบแม่ๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยที่แบบว่า ติดตามแล้วก็ บริจาคให้มาให้พี่ดิวนะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญ ตอนนี้ปิดรับบริจาคไปแล้วนะครับ ทุกคนก็ใครที่ได้ร่วมก็ happy happy เดี๋ยวพาดูอ่ะ ไปดูรถอ่ะ เราเช่ารถจากสนามบินนะครับ ทุกคนน้องดิวอยากนำเสนอโถงนี้มากโถงนี้คือ so beautiful สุดๆนะครับ แล้วคือเป็น double volume ที่มันแบบสวยมากนะครับ อยากจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นโรงแรมติดกับสนามบินนะครับ หลายคนก็แบบว่าติดตามพี่ดิวเนาะอยากรู้ว่าพี่ดิวนอนที่ไหนพักที่ไหนนะครับ ก็อยู่ที่นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น restaurant นะครับ เวอร์มากดูดูบรรยากาศ ฝีมือ บรรยาก อากาศสวยงามมากนะครับ ก็วันนี้นะครับทั้งวันนะครับเราจะออกไปจากที่นี่นะครับแล้วก็ไปหากู้ภัยนะครับเพื่อไปร่วมกับกู้ภัยนะครับของชาวหาดใหญ่นะครับตั้งแต่เช้ายันดึก วันนี้ขอสู้สุดใจนะครับรอติดตามคลิปพี่ดิวด้วยนะครับอัปเดตสามสิบพฤศจิกาอ่ะมาแล้วเด็กๆลุควันนี้เป็นไงครับ
ชิวครับ
อ่าอันนี้เสื้อบริษัทพี่ดิวนะครับชื่อดิวแคร์แคร์แค่ดิวนะครับดิวแคร์นะครับ
รองเท้าบ้าน
อ่ารองเท้าบ้านๆกางเกงน่ารักน่ารักน้องเปอร์ พี่เบียร์ก็สไตล์แบบ อ่าคนขับโรลส์รอย
อ่า
ร่ม อ่าคนขับโรล
แล้วก็ขนมหนึ่งห่อ
ส์ อ่าขนมหนึ่งห่อสิ่งที่ขาดไม่ได้คือแบบแล้วก็น้องนีน่านะครับน้องนีน่าก็จะเป็น feel แบบ เสื้อแบบกันฝนน่ารักน่ารักแล้วก็มีหมวกแล้วก็ นี่ครับทีมงานแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นอีเพิงของเรานะครับหรืออีปริกนะครับน้องปริกนะครับ อุ้ย คือแต่งตัวธีมไหนต้องมีธีม
จริงไหมคะ
เหมือนพี่อะไรไหม เหมือนพี่ป๋องปะ
แอบขาย
แอบขาย
เป็นแฟนคลับพี่ป๋องแน่เลยน่ารักอ่าพี่เอ่อพี่พี่บีนะครับก็จะแต่งตัวสไตล์นี้นะครับแล้วก็เป็นแบบเสื้อเสริมกล้ามนะครับ
ใช่
เสื้อกันฝนแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือชานมหวานมากนะครับ
หวานร้อยค่ะหวานร้อยนะคะ
เออหวานร้อยนะครับแล้วก็รองเท้าแบบน่ารักน่ารักเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็โทรศัพท์ iPhone ที่กำลังผ่อนไม่หมดนะครับ หลักๆทุกคน
ขอบคุณค่ะ
วันนี้อาให้ดูลุคพี่ดิวอ่ะแอคท่าเราหรอ
อ่ะ
อ๋อได้ครับแอคท่าหรอโอเค เดี๋ยวนะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวภาคใต้ด้วยนะครับที่แบบประสบภัยปัญหาน้ำท่วมในวันนี้นะครับพี่ดิวยังอยู่ที่ภาคใต้นะครับสามสิบพฤศจิกายนวันนี้เวลาเท่าไหร่ลูก
ตอนนี้เวลาเก้าโมงสามสิบสี่พ่อ
อาส่องให้แฟนคลับดูเลย real time
ได้ครับ
รูปหน้าจอเป็นไง
อ่า
เก้าโมงสามสิบสี่นะครับตอนนี้นะครับรักนะเดี๋ยวถ่ายรูปกับ เอฟ ซี ก่อน ชาวหาดใหญ่
น้ำท่วมค่ะที่บ้าน
อ๋อจริงเหรอครับ
บางแฟบค่ะน้ำท่วมหนักเลย น้ำออกมาใช่ค่ะ
มีน้ำเหมือนกันโอเคกำลังใจครับ
นั่งเรือออกมาค่ะ จะมีการ
ขอบคุณครับวันนี้ดิวก็จะไปร่วมกับกู้ภัยแล้วก็ไปทั้งวันเลย
ขอบคุณค่ะ บางแฟบค่ะบางแฟบแถว
ไปหลายที่เลยครับ
มุสลียังยังไม่ลดเลยค่ะ ที่อื่นลดแล้วบางแฟบยังไม่ลดค่ะ
อ๋อแต่ยังน้ำยังไม่ลดบางที่ก็มิด
ค่ะ ประมาณเอวค่ะ
เอาประมาณเอวโอเคแสดงว่าข่าวที่บอกว่าน้ำแบบ
ใช่ที่บ้านประมาณเอว
สถานการณ์เริ่มดีขึ้นก็แบบบางบางที่ก็ยังแบบเต็มแน่นอยู่นะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่แบบติดตามด้วยนะครับน่ารักน่ารักนะครับ
ค่ะ ยังไม่ลดเลยค่ะบางแฟบ เรียงมา
มาแฟนคลับทีมงาน come on ทีมงาน โอเค see you
ในบ้านรอบบ้าน พี่ดิวคะเจ้าของ
วิวโรงแรมให้เฮียด้วย
อ่าอ่าอ่ามาเป็นกำลังใจ
ยินดีครับเอามุมมุมโรงแรมไหมเฮีย
มาเป็นกำลังใจ
มุมแบบโรงแรมดีกว่าสวยๆเฮียมาแบบเจ้าของโรงแรมนะครับ
ขอบคุณมากเลยที่มาเป็นกำลังใจให้คนหาดใหญ่ครับ
อ่าเฮียเป็นคนที่นี่เหรอครับ
ผมเป็นคนที่
โอ้ ก็มาเป็นกำลังใจให้ชาวภาคใต้ด้วยนะครับ เฮียพูดภาษาใต้ได้ไหมครับ อยากบอกอะไรกับคนภาคใต้ที่ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้
ก็มันมาเร็ว
ครับ
นะครับ ปีนี้น้ำมาเร็วมากครับก็ตั้งตัวกันไม่ทันนะครับ ก็จริงๆก็มีการเตือนแล้วครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าปริมาณฝนนะครับ มันมันมากว่า
ไม่ได้ตั้งรับเลย
เออไม่ได้ตั้งรับเลยครับ ก็เลยว่าเอา น้องมากนะครับก็เป็นแฟน
ครับ แฟนครับ
เป็นแฟนคลับอยู่ติดตามอยู่นะครับมาเห็นเมื่อกี้เห็นแวบก็มาพอดีมามามาถึงนานนะครับขอบคุณมากครับที่มาช่วยสัมภาษณ์นะครับ
โอ้ขอบคุณครับเฮีย ครับขอบคุณคร
ขอับคุณมากครับ
บใครที่มาที่หาดใหญ่นะครับ อย่าลืมมาพักที่โรงแรมไหนครับ
อ่า The Signature Airport ครับ
Signature Airport นะครับข้างติดกับสนามบินเลยครับ แล้วก็โรงแรมดีวิวดี นอนหลับสบายเลยครับ ทุกคนฝากไปด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
เอาถ่ายรูป ถ่ายรูปครับ ขอบคุณครับ
ก็ตอนนั้นเราเราบอกว่าเราไปอยู่ตรงเราก็ไม่มีของแล้วเราก็บอกว่า
ใช่ อ๋อของเฮียได้
อะไรนะ